ก็สวัสดีครับผม กับอีกหนึ่งวันกิจกรรมดีๆของ Niyam Khnthiban ครับผม วันนี้นิยามก็ได้มาร่วมกับพระอาจารย์และอีกหลายๆรูปและก็ชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการทุกๆส่วนของในหมู่บ้าน ก็ได้ร่วมกันลงมาที่วัด วัดราชสามัคคีครับผมคือหมู่บ้านของผมฮะ ก็ได้มาประดับประดาเกี่ยวกับวันออกพรรษาครับผม ก็จะพาพี่น้องหลายๆคนไปเบิ่งกับการประดับประดาในบางชิ้นบางงานครับผมเพราะว่าเป็นการเตรียมงานกันครับผมในวันออกพรรษานี้ที่จะเข้ามาถึง ก็ไปเบิ่งนำกันครับผมวันออกพรรษาที่เป็นประเพณีของชาวพุทธ ผมเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆภาคเนาะผมก็คงจะเข้าใจในขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าดั้งเดิมครับผม นิยามก็ได้เป็นกรรมการของวัดอีกหนึ่งคน ก็ได้เข้ามาร่วม ในการจัดสถานที่ ไม่ว่าจะในสิ่งไหน ในวันที่ในวันออกพรรษาครับผมก็สิพาพี่พาน้องทุกคนไปเบิงกับประเพณีเก่าดั้งเดิมครับผม ถ้าหากว่าเสียงผมนั่นอาจสิบ่ค่อยได้ยินหรือบ่ค่อยชัดก็ต้องขอโทษขออภัยครับผม เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ครับผมในวันนี้ทางพระอาจารย์และผู้ใหญ่บ้านและอีกหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ว่าเพิ่นมีงานฝีมือในด้านทำประดับประดาในการประดับประดาแล้วผมก่อกันได้ร่วมกันลงมากับผม เพื่อประดับประดาภายในวัดกับผมในวันสองวันนี้นิยามอาจสิบ่ค่อยได้เข้าไปทักทายผู้ใดเด้อครับผม เพราะว่าจะได้แล่นงานตัวนี้ครับผม งานในวันออกพรรษานี่หลายอย่างฮะ สถานที่ที่ผมถ่าย คลิปขนาดนี้ก็เป็นหมู่บ้านและก็เป็นวัดราชสามัคคี บ้านตอบดู ตำบลโนนศิลา อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น ก็มีการ สร้างโบสถ์ที่ได้หลายคลิปที่ผมเคยได้ลงไว้ครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำไปเรื่อย ผมเชื่อว่า ทุกๆจังหวัดทุกๆภาคก็คงจะประดับประดา ที่เหมือนกันนะผมเนาะ มันก็เป็นประเพณีเก่าดั้งเดิมของชาวพุทธเรา ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้ ในสถานที่บริเวณแห่งนี้ จะมีชาวบ้านในหมู่บ้านผม และอีกหลายๆหมู่บ้าน คงจะเข้ามาผมคงจะเต็มฮะ เหมือนหลายๆคลิปที่ผมเคยนำเสนอไม่ว่าจะเป็นบุญข้าวสาก หรือ จะเป็นขนบธรรมเนียม ในแต่ละ ช่วง ที่ผมเคยได้ลงคลิปไป ในกิจกรรมดีๆ ของหมู่บ้านผมและผมก็มีส่วนที่เป็นกรรมการของวัด ผมก็จะพาพี่พาน้องไปชมกับ วัดของหมู่บ้านผมเนาะผมเนาะวัดราชสามัคคีครับผม วันนี้ก็ได้ร่วมกับชาวบ้านครับผมแล้วก็ อีกหลายๆคนครับผมมาประดับประดา ไม่ว่าจะเป็นในชิ้นงานหลายๆชิ้นครับผม ก็ช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆครับผม ก็จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งกับ ภายในวัดกับผมเนาะในบางชิ้นบางงานในบางส่วนครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นโบสถ์ที่ก่อสร้าง ก็ไปตามขั้นตอนในแต่ละชิ้นงานครับผม ก็ยังขาดเหลืออีกอย่างหลายสิ่งหลายอย่างครับผมเนาะในการสร้างโบสถ์อุโบสถ หลังนี้ครับผม ถ้าหากนิยามนั้นบอกอิหยังผิดไปเนาะครับผมเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับผม เพราะว่าบางเทีย ก็อาจสิเหนื่อยจากการทำงานไปด้วย แล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วยครับผม อันสองวันนี้ผมก็คงสิคิดว่า สิยุ่งยากอยู่ครับผม หลายสิ่งหลายอย่างฮะ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่ง ซับสไครบ์ ให้กับ Niyam Khnthiban ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม